มาค่ะ ช่วงที่แล้วบอกเอาไว้ว่าสาวๆเนี่ยต้องเตรียมแบบล้างแผลนิดนึงเพราะว่าเป็นข่าวของหนุ่มคนนี้ค่ะเดี่ยวสุริยนต์นั่นเองนะคะ
ถูก
สถานะของเขาตอนนี้คือจริงๆคือโสด
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเขามาบอกค่ะว่าเขาเนี่ยก็มีสาวที่คุยด้วยอยู่แล้ว และคุยมานานด้วยนะ แต่ยังไม่ตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกัน เพราะว่ายังรู้สึกว่าสาวคนนี้ยังไม่ค่อยใช่ ก็เลยขอคุยศึกษากันไปก่อนแต่บอกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยไม่กลัวเจ้าตัวคือสาวคนนั้นเนี่ยเขาจะนอยจนแบบเฮ้ยไม่พัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า
อืม ค่ะ อืมเลิกคุยไปหรือเปล่าแล้วก็รวมถึงเรื่องงานด้วยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยละครรุมแน่นมากๆเลยนะคะเบาๆก็เห็นว่าสามเรื่องแล้วปีนี้เนี่ย
อืมฮอตกว่าพระเอกนะ
อืม ถูกนะคะเจ้าตัวเนี่ยปีนี้เขาบอกว่าโอ้เป็นปีเฮงเลยนะเอาต้องไปถามพี่เดี่ยวดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีมีงานอีเวนต์งานพิธีกรนะครับ ประมาณนี้เราก็เจอกันได้นะครับ แล้วก็อ่ามีละครตอนนี้ สาม เรื่องครับ มีดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน มีแรงตะวันแล้วก็ไข่มุกมังกรไฟครับมีเฮงตามตามเอ่อที่นักษัตริย์ที่ดูนะครับ แล้วก็อ่าตามดวงต่างๆครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเรามากๆเลยครับ
แสดงว่าแอบเชื่ออยู่เหมือนกันเรื่องดวงเรื่องอะไร
ด้วยด้วยครับเป็นเป็นข้อในการเตือนใจเราครับ
เออ
ถ้าดีก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเรา แล้วก็ถ้าไหนที่ให้เราระวังตัวเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ In love เหรอ ก็พยายามอยู่นะพยายามอยู่ใช่อืมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าว่าเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ก็พยายามเปิดเปิดอะไรนะเปิดทางให้มากขึ้น
คุยนอกวงการอะไรเงี้ยค่ะยังคุยอยู่ไหมคะ
ครับ คุยอยู่ครับคุยอยู่ก็เราก็เป็นกลุ่มเพื่อนกันอือฮึ
วาเลนไทน์จะมีพิเศษอะไรไหมหรือว่ายังไงวาเลนไทน์นี้
วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์เขาทำงาน <laughs> ไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับอ๋อนี่ไม่นะครับเพราะว่าเราเราพูดคุยในการปฏิบัติตัวต่างๆครับเราก็ให้เกียรติสุภาพสตรีในทุกๆท่านอยู่แล้ว แล้วก็ผมเป็นคนแบบว่าชัดเจนถ้าบอกว่าเราเราเราชอบเรารักเราก็บอกเลยนะเออแต่ถ้าตรงไหนเรายังอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนอยู่เราก็เอ่ออยู่ในสถานะความเป็นเพื่อนตรงนั้นนะครับ
รู้สึกปีนี้จะเป็นปีที่ดีอาจจะมีโอกาสเรียกว่าแฟนได้เลยหรือเปล่าคะดูมั่นคงขึ้น
อ่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็หวังว่าจะ lucky in love ด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็อ่ะเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าพี่เดี่ยวคะยังมีผู้หญิงหลายคนมากที่รอให้พี่เดี่ยวเนี่ยได้มาทำความรู้จักและพูดคุยอยู่นะ
อืมค่ะอันอันนี้ไม่ได้เชิญอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้อ่อยไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม ไม่ได้เชิญชวน สาวๆอีกหลายๆคนที่อยากจะเฮ้ยมีโอกาสนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดพี่เดี่ยวอยากจะแบบทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยแต่ถ้าเราเป็นสาวคนนั้นเนี่ยก็แอบนอยเหมือนกันนะคุยมาตั้งนานก็ความสัมพันธ์ก็แบบไม่เปิดตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เขาก็บอกแหละว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นจะไปคุยกับใครหรือว่าตัวเขาเองคือไม่ปิดกั้นกันและกัน
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยโอเควะ
<laughs>